สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระรามสองนะครับก็คลิปนี้เรามาพบกันต่อเป็นคลิปที่สองนะครับของ เย็นวันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นล้ออีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นล้อแฟชั่นที่เราเชิญเข้ามาจากคุณลูกค้า นะครับ ที่มาเปลี่ยนล้อนะครับกับทางร้านเรานะครับ ผมก็รับเชิญไปนะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อ แฟชั่นนะครับเป็นของตัว SHOGUN นะครับที่ฝาแต่ไม่ใช่ที่ฝาที่ขอบล้อนะครับเขียนเลย Race Spec นะครับล้อตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนมานะครับ แล้วก็ตอนนี้ทำรถกลับเดิมไปเรียบร้อยนะครับ วันนั้นถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะใส่รถอีซูซูมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปขอบ สิบแปด นะครับ เดินทางกลับบ้านปีใหม่นะครับ ก็ถอดล้อตัวนี้ออกนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับ มาดูหลังล้อนะ ตัวนี้นะครับเป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับ กว้าง เก้า นิ้วครึ่ง นะครับออฟเซ็ตตัวนี้ไม่มีบอก นะครับอ่าไม่มีบอกนะ แต่ว่าคร่าวๆก็คือจะอยู่ที่ออฟเซ็ตยี่สิบห้าอ่านี่อยู่ตรงนี้เลยนะครับ อยู่ไกลเลยนะครับ สวยงามนะครับ ล้อตัวนี้นะครับ ลูกค้าใส่มากับรถอีซูซูวันนั้นที่ผมก่อนถอดอ่ะล้อมันยื่นออกมาแทบจะพอดีซุ้มเลยนะครับ สวยงาม นะครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้ล้นแบบพวกออฟศูนย์นะครับ ลูกค้าท่านใดมองหาล้อแฟชั่นใส่รถนะครับ ไม่อยากไปเบิกใหม่จ่ายแพง นะครับ เอาล้อตัวนี้ไปใส่ได้ ผมมีขายพร้อมยางในราคาจัดโปรนะครับ ก่อนเดินทางปีใหม่นะครับ สนใจทักมาได้เลย นะครับ หน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ ครับ ชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ครับ ตั้งอยู่พระรามสองบางขุนเทียนครับ อยู่เลยซอยเทียนทะเล ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบเอ็ด มา สองร้อย เมตรที่ถนนใหญ่นะครับ ไม่ต้องเข้าซอยนะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับแต่คลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ